ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
10 ภาพความน่ารัก น้องเดมี่ เวลาอยู่กับคุณตาคุณยาย ต้องบอกเลยว่าเป็นเด็กน้อยที่มีแววตากลมโตตั้งแต่เด็กๆสำหรับน้องเดมี่คนสวย ลูกสาวของลิเดียแมทธิว ที่ตอนนี้มีแฟนคลับมากมายทั่วประเทศแล้ว ไม่ว่าจะทำอะไรไปที่ไหนๆ พี่ๆคอยติดตามความเคลื่อนไหวอยู่ตลอด แถมยังมีงานเข้ามาตั้งแต่เด็กๆอีกด้วย ซึ่งมีผลงานโฆษณามากมายหลายตัวแล้ว ซึ่งน้องเดมี่ก็ทำออกมาได้ดี สมกับความเป็นลูกซุปตามืออาชีพ และถ้าใครเป็นแฟนคลับก็จะทราบกันดีว่า คุณแม่มักออกมาอัปเดตภาพเป็นประจำ และที่สำคัญคุณตาคุณยายหลงรักมากเลยจ้า และในวันนี้เรามี 10 ภาพน้องเดมี่ที่อยู่กับคุณตาคุณยายมาฝากกัน ซึ่งบอกเลยนะว่าน่ารักมากๆ
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. The wheels on the bus.